ครับตอนนี้เราก็อยู่กับชวลิตรถบ้านนะครับ อยู่ที่บ้านไผ่นะครับ อันนี้ก็ทางบ้านไผ่นะครับไม่ไล่มา ตรงนี้ก็ทางไปมหาสารคามนะครับ ประมาณนี้ ก็เดี๋ยวพามาดูรถสวยๆกันเลยดีกว่า อันนี้ ก็จะเป็นหน้าแชมป์นะครับ ตัวยกสูง Prerunner นะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าสีใหม่ ตัวนี้ปีเท่าไหร่ครับพี่ ปี 15 เหมือนกันก็คือรถแบบว่าแห้งๆเดิมๆเลยนะครับ แล้วก็ราคาเรื่องราคาเนี่ยเดี๋ยวพี่เขาบอกว่าให้โทรมาคุยเอง ก็เดี๋ยวท้ายคลิป ผมจะทิ้งเบอร์โทรไว้ให้อีกทีนึงนะครับ แล้วก็ไล่มาตัวนี้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแชมป์หมดเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ ตัวนี้ตัวที่แล้วเป็นแคปไปนะครับ แคปก็สำหรับคนใช้งานได้เบื้องต้นนะครับ ตัวนี้ก็เป็นหน้าแชมป์เหมือนกัน แล้วก็เป็นตัว 4 ประตู พร้อม แคดดี้บอยข้างหลังก็สีเดียวกับตัวรถมาให้เลย ก็ถือว่าใครหาอยู่ ก็ราคามาสอบถามกันเองนะครับ เดี๋ยวพี่เขาไปไหนแล้วก็ไม่รู้ แล้วก็อันนี้สีเดียวกับตัวรถเก่าผมเลย นี่ตัวนี้เพิ่งซึ่งผ่านไปแล้วล่าสุดนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับ ตัวนี้เป็นหน้าแชมป์แล้ว แล้วก็สีขาวก็มีเรามาดูคันนี้ก่อนดีกว่า อันนี้ก็เป็นตัว มาจากบึงกาฬใหม่ๆล่าสุด ก็วันนี้เรามาเขายังไม่ได้จัดร้านกันเลยนะ รถกำลังทยอยออกมาก็เยอะมาก ส่วนไฟแนนซ์ที่จัดก็เป็นของกรุงศรีก็คือพี่เขาบอกว่าดันทุกเคสนะครับ แล้วก็ประมาณนี้ เดี๋ยวมาดูตัวนี้ตัว G หรือตัว ตัวอะไรไม่แน่ใจตัว E ตัวนี้ปีเท่าไหร่ครับพี่ ปี 12ก็ถือว่ารถ ส่วนใหญ่ถือว่าสวยมากเลยนะ ขออนุญาตเปิดข้างในนะครับ ก็เจ้าของเก่าก็หุ้มเบาะหนังมาให้เรียบร้อยนะครับ ประมาณนี้ดูสปอร์ตขึ้นครับ ในภายในก็เดิมๆนะครับ เข้ามามีกลิ่นหอมสวยเลย ตัวนี้เป็นตัวเปิดแคปได้นะครับ เดิมเดิมแห้งๆสนิทเลยครับ ก็ราคาโทรมาสอบถามกันเองนะครับ ตัวนี้ซอกในเดิมนะครับ ซอกในเดิมรอยน็อตไม่มีรอยถอดรอยแกะนะครับ ดูด้านท้ายกันบ้างดีกว่าเดี๋ยวให้คันนี้ก็มีให้น้องก็ถอยรถก่อนนะ ก็เช็ด ปัดกวาดทุกวันนะครับประมาณนี้ สวยนะนี่ยังใหม่อยู่เลยนะ สีขาวนี่วิธีการจอดของเขานะ เรามากันแบบว่าเช้ามากอะ่ะ นี่แล้วก็ตัวนี้ก็เป็นตัว E นะครับ ตัวนี้ก็ประมาณนี้ นี่ที่ผมนำเสนอเลยตัวนี้ ที่มันชอบเนี่ย ราคาบวกเพิ่มไม่แพงนะ4ประตูแล้วได้ตัวนี้ด้วย จบเลย แล้วก็น่าจะเป็นตัว G ด้วยอ่ะจริงด้วยเป็นตัว G นะครับ เพราะว่ามีกล้องด้วย ก็ ครบ ยางได้ของโยโกฮาม่าด้วยนะครับ ขอบ 16 หรือ 17 นี่แหละ ไม่แน่ใจ เดี๋ยวไปดูให้ ประมาณนี้ คันนี้ก็มีตัวเตี้ยใหม่มาหน่อย เป็นหน้าเรโวนะครับ หน้าเก่าประมาณนี้นะครับ ก็ เป็นตัวสำหรับบรรทุกค้าขายตัวนี้ก็กำลังปั้นอยู่ ไม่ใช่ปั้นเลย แบตหมด นี่รถเก๋งก็มีนะครับ รถเก๋ง แล้วก็กำลังออกมาก็เป็นนิกสันนะครับ มาดูไททันต่อ ไททันก็เป็นตัว ไททันพัดแล้วนะครับ ก็คือว่าโฉมนี้สวยมาก ที่เขาทำเองเลยนะดู อันนี้ไททันปีอะไรครับพี่
ปี 18
ปี18โอ้โห ใหม่ๆอยู่เลยเนาะ
เออ
ส่วนใหญ่นี่เจ้าของเก่าเบื่อมากกว่าเนาะรถสมัยนี้เนาะ แทบแบบ
ไม่บางคนก็ส่งไม่ไหว
บางคนก็ส่งไม่ไหวก็มีหลายเหตุผลน่ะในการที่เขาขายรถนะเนาะอาจจะมาดูตัวนี้เฮ้ยสวยว่ะผมชอบเลย
ส่งเดือนละ12,000
โอ้โห แล้วก็เศรษฐกิจอย่างนี้นะครับ คุณได้ช้อนรถ ซื้อรถในราคาที่ถูกนะครับ เพราะต่างคนต่างจะไม่กอดรถไว้นานนะครับ แล้วเขาก็จะปล่อยรถนะครับ แล้วดูไททันตัวนี้ขาวจั๊วะขาวแบบไม่มีร่องรอยเลยนะ นี่กลางแดดเลยนะที่ผมถ่ายให้ดูอะแล้วดูกระจังหน้าดิ สวยนี่คือแบบโฉมปัจจุบันแล้วนะครับ สวยสวยสวยมากเลย ปัดฝุ่นขัดเคลือบสีให้อีกนิดหน่อย จบเลยไปดูข้างในกันหน่อย เป็นกุญแจ keyless นะครับ นี่ แผงใน แผงประตูนะครับเดิมๆครับรอยน็อตนี่ยังมีรอยแต้มสีอยู่เลยนะครับ นี่ยังไม่มีการรอยถอดรอยแกะเลยนะครับ แล้วก็มีแอร์แบ็กมาให้นะครับ2ใบ นี่ตัวนี้ รถใหม่มากครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นจอนะครับ แสดงว่าต้องมีกล้องถอยหลังให้เราเรียบร้อย ตัวนี้เป็นเกียร์ไม่ใช่นะครับ เกียร์ธรรมดานะครับ เกียร์ธรรมดา6 speed นะครับ เครื่อง 2.4 นะครับ เทอร์โบนะครับ ตัวนี้ กับอยู่ในโฉมนี้ถือว่าแรงเอาเรื่องเลยครับ แล้วก็ตัวนี้จะล้วงเข้าไปลึกหน่อยนะครับ ก็เนี่ยทำแต่ก็เปิดได้กว้างนะครับ เปิดได้กว้างเลยกว้างมากๆเลยนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็เป็นเบาะนะครับ นี่ ประมาณนี้เลยครับ ข้างในเป็นหนังนะครับ ตรงนี้เป็นหนัง ถือว่าโอเคเลยครับ สวยสวย อุ๊บ น้ำหนักประตูดีมากเลยครับ โอเค ไททันเขาก็สุดยอดครับตรงนี้ดูไฟ นะจริงด้วยมีกล้องด้วยนะครับเป็นเครื่องไมเวกละก็โอเคสวยเจ้าของเก่า ชอบทีมบุรีรัมย์แน่นอนดูทรง แล้วก็อันนี้ก็มีโซนรถเก๋งรถเก๋งก็ราคาจับต้องได้แน่นอนประมาณนี้ต่ำสี่ผมว่าต่ำสี่แน่นอนคันนี้ แล้วก็พวกนี้ตัวเตี้ย ตัวเตี้ยก็มีเยอะแยะมากมาย มาดูโซนรถเก๋งบ้างพี่รถเก๋งเริ่มต้นเท่าไหร่ครับคันนี้คันซีวิก
290,000
น่ะเห็นไหมผมว่าแล้วต่ำ300,000ก็คือ290,000ปีเท่าไหร่ครับพี่
ปี53
ปี53ก็ถือว่า
2010
2010รถแค่10ปีไม่ถึง10ปีดีแล้วก็
ราคาแพง
ราคาไม่แพงลด ตลาดด้วย แล้วก็ ซื้อกับเรามีโปรโมชั่นอะไรบ้างพี่ตอนนี้
ฟรีดาว
ฟรีดาวไปเลยนะครับ แล้วก็ไม่จำกัดว่าเครดิตลูกค้าเป็นยังไงแบ็คลิสต์ก็ซื้อได้จัดได้ แต่ว่าต้องมีคนค้ำ
แต่ว่าถ้าแบ็คดิสก็อาจจะมีเงินดาว
มีเงินดาวสักนิดนึง
สักหน่อย เงินดาวมา40,000 50,000ก็อาจจะได้
40,000 50,000ก็แล้วแต่จะคุยกัน
แต่ถ้าไม่แบ็คเนี่ยก็ฟรีดาวเลย
ถ้าเครดิตดีฟรีดาวเลย อันนี้เรามาหมดเร็วๆเลยนะครับคือรถเพิ่งมาหลายคันนะครับ แล้วก็ ข้อดีเลยคุณได้เห็นสภาพแรกเข้าประมาณนี้เขายังไม่อะไรมากมายเท่าไหร่นะครับยังแบบสดๆเร็วๆนะครับตรงนี้ ต่อมา Vios พี่ Vios สีนี้เท่าไหร่เอ่ย
ยอด350,000
350,000ปีเท่าไหร่ครับ
ปี14
ปี14นะครับ ก็จับต้องได้นะครับ ถ้าสมมุติมาเสร็จปุ๊บเงินสดลดได้ไหมเอ่ย
ได้เลย
เงินสดมาคุยกันเองแล้วกันผมเป็นสื่อกลางเฉยๆนะพามาดูรถสวยๆเท่านั้นนะครับ
สดลดได้เลย
เงินสดลดได้เลยนะครับแล้วก็ มีสีดำด้วย สีดำสวยว่ะ สีดำเท่าไหร่เอ่ย
36ปี 15
36 ปี15เลขไมล์คร่าวๆ ไม่เยอะ
ก็ประมาณ8-9 หมื่น
8-9 หมื่นก็ถือว่าใช้น้อยนะครับวิ่งปีหนึ่งเฉลี่ยคุณหาเอาดูเอาเองนะครับแล้วคุณได้ล้อแม็กนะครับแล้วก็ได้ไฟที่ใสๆเลย แล้วทะเบียนกรุงเทพด้วยมานี้ ร่องรอยสีดำนะครับอาจจะเห็น เป็นขนแมวนิดๆหน่อยๆสำหรับคนที่ขับสีดำเหมือนผมเนี่ยจะดูแลลำบากหน่อยนะครับประมาณนี้นะครับแล้วก็ต่อมาก็เป็นโฉมเก่าหน่อย ตัวนี้น่าจะ11ป่ะพี่ Vios อีกตัวหนึ่ง ป
ปี10
ี 2010 นะครับคุณได้ล้อแม็กนะครับกับ
240,000
ราคา 240,000 นะครับไม่ถึง
ออโต้จี
300,000 ด้วยเป็นตัวออโต้
ออโต้จีตัวจี
ตัว G ด้วยแล้วก็เป็นเกียร์ออโต้ตัว G ด้วย
ท็อปเลย
ซึ่งมีกล้องหรือเปล่าไม่แน่ใจตัวนี้รุ่นนี้ที่เขาออกมายังไม่มีนะครับแต่ว่าตัว
ไม่มี
G เนี่ยแน่นอนคุณได้เบาะหนัง คุณได้เบาะหนังแน่นอนแล้วก็ เรื่องระบบ ตัวนี้โตโยต้าเขาก็ถือว่าโอเค เดี๋ยวด้านหลังมาดูด้านหลังด้วยพาเดินดูกันยาวๆนะครับรถข้างในก็ทยอยออกมาเรื่อยๆนะครับ โอ้เข้าไปยากเข้าไปดูฝั่งนี้ดีกว่า นี่ ส่วนตัวนี้ก็เป็นพวกกระบะหัวเดี่ยวไว้สำหรับ สายบรรทุกค้าขายหรือว่าสายเกษตรกรรมนะครับก็สามารถที่จะมา ดูรถได้นะครับราคาไม่แพงนะครับประมาณนี้นะครับ เนี่ย น้องอย่างนี้คันนี้เท่าไหร่นี่ จำราคาได้ไหม
ไม่ใช่
จำไม่ได้เลย ก็คือได้เหมือนเขาทำเซ็ตล้อเซ็ตเพลามาแล้วไม่แน่ใจเดี๋ยวลงไปส่องให้ดู อ่ะเซ็ตแหนบเซ็ตเพลามาละเรียบร้อย คุณเอาไปปุ๊บเนี่ยก็ติดคอกเพิ่มก็ทำมาหากินต่อได้เลยนะครับตัวนี้ แล้วก็ ถือว่าไม่ต้องทำอะไรเลยถือว่าสวย จบเลย แล้วก็มีรถเจ้าของเองด้วยนะ BM นะครับ BM ประมาณนี้ ก็ร้านใหญ่โตกว้างขวางมากครับประมาณนี้ เดี๋ยวเราทิ้งเบอร์โทรกันเลยดีกว่า10 นาทีละเดี๋ยวเพื่อนๆเบื่อกันอ่ะพี่เข้าไปไหนแล้ววะ เบอร์โทรติดต่อได้เบอร์อะไรมั่งพี่
นี่เลย
นะเบอร์นี้นะคือ2เบอร์คือติดต่อพี่ชวลิตโดยตรงเลย
ใช่ใช่
เดี๋ยวผมเปิดให้ผมนิดนึง เบอร์นี้นะครับ เบอร์ 083-341-0351แล้วก็อีกเบอร์หนึ่งนะครับคือโทรได้24ชั่วโมงเลยเนาะ
ใช่ใช่
ประมาณนี้แล้วก็ 081-060-7397 ก็ติดต่อพี่ชวลิตได้โดยตรงเลยหาไม่ยากครับอยู่ทางไปมหาสารคาม จากบ้านไผ่นะครับเส้นถนนหลวงเท่าไหร่นะ23 แล้ว
ถนนแจ้งสนิท
แจ้งสนิทนะครับประมาณนี้หาไม่ยากครับ วนมาตรงนี้ เลยปั๊มพวกปั๊มปตท.มานิดนึง
อันนี้เดียว
นิดเดียวอยู่ติดกับปตท.
ประมาณ100 เมตรอ่ะ
100 เมตรประมาณนี้หาไม่ยากนะครับครับคลิปนี้ไงก็พามาดูรถคร่าวๆครับถ้าอยากสนใจไงก็ต้องโทรมาติดต่อเรื่องราคากันเองครับก็พี่ชวลิตยินดีแนะนำ ทุกเงื่อนไขในการออกรถนะครับครับคลิปนี้ก็ขอบคุณพี่ชวลิตมากครับขอบคุณครับพี่ครับ